เอ๊ะก่อนอื่นนี้ทำความเข้าใจหน่อยผมผมอาจจะไม่มีความรู้ตรงนี้คือโดยปกติเนี่ยเอ่อเรื่องของการทำไอ้ที่กำลังจะทำกันเนี่ยนะครับประกันสุขภาพให้แรงงานต่างด้าวเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับสำนักงานประกันสังคมเหรอฮะหรือมันเกี่ยวกัน
ก็คงคนไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของกรณีประสบอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยที่ต้องเข้า รักษาตัวนะครับ
หมายหมายถึงอันนี้หมายถึงอันไหนอันอันที่กำลังจะประมูลอะไรเนี่ยเหรอฮะ
คนละเรื่องครับ อันประกัน ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออืมอืมอืม
อันนี้มันเรื่องเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องการเจ็บป่วยถูกไหมครับ อันนี้ก็ ทาง รัฐเนี่ยกรมแรงงานนี่ก็น่าจะไม่อยากให้มันเป็นภาระของโรงพยาบาล รัฐที่ต้องมาแบกรับค่าใช้จ่ายพวกนี้ใช่ไหมครับ เนื่องจาก ช่วงหลังเนี่ยแรงงานต่างด้าวก็มีจำนวนจำนวนมากก็เลย จะต้องบังคับให้พวกแรงงานที่จะมาขึ้นทะเบียนทำงานในประเทศเนี่ยต้อง
อืม
ซื้อประกัน สุขภาพและประกันอุบัติเหตุนะครับ เพื่อให้มีคนมาจ่ายกรณีต้องเจ็บป่วยอย่างนี้ครับ
อืมก็หมายความว่าแรงงานต่างด้าวเมื่อเข้ามาทำงานในประเทศไทยแล้วได้ได้บัตรได้เอ่อใบอนุญาต
อืม
ครับ
ทำงานแล้วก็ต้องซื้อประกันสุขภาพเองอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนะครับโดยทางทางทางกระทรวงแรงงานนี่ก็จะเป็นผู้จัดการใช่ครับ
อ๋อแล้วก็โอเคก็จ่ายเบี้ยไปว่ามันมันก็เป็นเบี้ยเหมารวมอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ระบุไปว่าเอ่อถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยก็เข้าโรงพยาบาลก็เอาไอ้บัตรอันนี้เอ่อไปแล้วก็ไปเคลม
ไปยื่นโรงพยาบาลใช่ครับ
บริษัทประกันก็จะเข้ามาดำเนินการอืม
ใช่ครับ ใช่ครับบริษัทประกันภัยก็ไปจ่ายให้
ซึ่งก็คือจะมีจำนวนประมาณที่ตัวเลขเอ่อประมาณสามล้านคนที่ว่าเนี่ยเหรอ
ปัจจุบันนี้มันผมอันนี้ขอโทษจริงๆผมก็ไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้มัน เขาไม่ได้บังคับทุกคนบางคนก็ไปจ่ายให้ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ผมคิดว่ามันมีสองสามเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าปริมาณที่ซื้อประกันเนี่ยคงยังไม่ถึงขนาดหลายล้าน หลายล้านแต่ต่อไปผมคิดว่าปริมาณเนี่ยมันจะค่อยๆค่อยๆเพิ่มขึ้น
ฮะ
เพราะว่ารัฐก็เริ่มจะเข้มงวดในการขึ้นทะเบียนถูกไหมครับ
ครับ
เพราะว่าเราก็ขาดแคลนแรงงานฉะนั้นเวลาแรงงานที่มันเข้า
โอ้
หมายความว่าไม่บังคับเหรอ
สู่ระบบเนี่ย
เออมา
โทษฮะหมายความว่าแรงงานต่างด้าวนี่ไม่บังคับว่าต้องซื้อ
รู้สึกในเงื่อนไขจะเขียนว่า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 ซื้อหรือว่าไป มีคอนแทคอะไรกับโรงพยาบาลสักอย่าง อันนี้อันนี้ใน detail ผม ผมไม่ทราบจริงๆ แต่ว่าคือมีสองสามเงื่อนไขอย่างนี้ดีกว่านะครับ ที่จะเป็นหลักประกันในการจ่ายค่ารักษานะครับ
ครับ
อืม
อืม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 
อืมอืม อ่ะทีนี้ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเท่าที่ตามข่าวก็คือว่าเขากำลังจะหาตัวแทนเข้ามาทำในเรื่องนี้ แล้วก็ออกเงื่อนไขคุณสมบัติมาสิบสามข้อแล้วปรากฏว่าเงื่อนไข ที่ออกมามันดูเหมือนจะคืออาจจะอ้างว่าต้องการดูเรื่องฐานะความมั่นคงเรื่องกองทุนเอ่อที่ต้องดำรงตามกฎหมายเรื่องของสินทรัพย์รวม เพราะอาจจะกลัวเหตุที่เคยเกิดขึ้นสมัยโควิดที่ไปมาเจ๊งกันอุตลุดไปหมดนะแต่เราก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นเงื่อนไขที่เกินไปหรือเปล่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าครับนั่นแหละ
ก็ได้ข่าวว่าอย่างนั้นถูกไหมครับเพราะว่าถ้าส่วนตัวลองไปอ่านเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเอ่อมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะระบุถึงความมั่นคงของบริษัทประกันภัยทั้งหมดถูกไหมครับเพราะว่า
ครับ
อืม
จริงๆมีหลายบริษัทที่ก็มั่นคงแข็งแรงดีใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีข้อบางข้ออย่างเช่นเรื่องอ่าการดำรงเงินกองทุนที่บอกต้อง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับกับทุนจดทะเบียนละกันไอ้ประเด็นเอาเฉพาะสองข้อที่เป็นปัญหาเนี่ยนะครับฉะนั้นพอบอกว่าเอ๊ะทุนจดทะเบียนเอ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 มูลค่าสินทรัพย์เนี่ยจริงๆมันดูสินทรัพย์รวมอย่างเดียวไม่ได้หรอกมันต้องไปดูส่วนของผู้ถือหุ้นถูกไหมครับ
อืมอืม นี่ที่ว่าสามหมื่นล้านเนี่ยนะฮะอืม
อืม
ใช่ครับมันต้องไปดูว่าถ้าสามหมื่นล้านแล้วถ้าคุณมีหนี้สองหมื่นเก้าพันอย่างนี้มันก็ไม่มั่นคงถูกไหมครับ
อืมอืม
เพราะว่าส่วนของผู้ถือหุ้นจะเหลือจะเหลือน้อยงั้นจริงๆเวลาเราทางธุรกิจเราดูความมั่นคงเนี่ยเราจะดูส่วนของผู้ถือหุ้นคือต้องหักหนี้สินออกเอาอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมแต่นี่พอดูสินทรัพย์รวมอย่างเดียวนี่มันก็เหมือนกับมันก็อาจจะไม่ละเอียดพออย่างนี้แล้วใช่ไหมครับส่วนเรื่องเงินกองทุนเนี่ยคปภ.เองที่ติดตามดูเนี่ยก็คือกำหนดไว้ละไอ้คาเรโชเนี่ยที่หนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมฮะแต่ว่าทางนั้นกำหนดไปสองร้อยเนี่ยคือ
อืมอืม อืม อืม สองร้อยเลยอืม
บางบริษัทเขาเขามีเงินน่ะแต่เขาคิดว่าเขาจะอ่าไม่เก็บเงินไว้ในบริษัทมากขนาดนั้นเขาจะไปลงทุนอย่างอื่นมีบริษัทลูกบริษัทในเครือที่เขาเอาลงทุนออกไปใช่ไหมแต่ว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยทางคปภ.ก็บอกว่าเป็นเกณฑ์ที่มีความมั่นคงละแต่ว่าอันนี้พอไปทำสองร้อยมันก็เลยแบบหลายบริษัทก็ก็ก็มีปัญหาเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ามันกระทบฐานะบริษัทบางบริษัทใหญ่ๆใช่ไหมครับทำให้
อืม อืมอืม
คาเรโชเขาว่าตกลงเนี่ยมันก็แค่ชั่วคราวอ่ะคือมันมันอาจจะดูหยาบไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจจะต้องดูรายละเอียดที่ที่เพิ่มมากกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อืม
อืม
ตอนนี้อย่างปีกายเนี่ยก็มีบริษัทที่เข้าไปรับประกันเนี่ยก็สิบ สิบหก สิบเจ็ดบริษัทใช่ไหมฮะปีนี้เห็นบอกว่าจะไม่ถึงละจะเหลือเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบในข่าวก็บอกว่ามีเหลืออยู่เพียง
เขาบอกว่าผ่านแค่สองรายเองอืม
เอ่อผ่านผ่านสเปคแค่สองรายเนี้ย
ซึ่งอันนี้เราก็ห่วงเรื่อง service ถูกไหมครับเพราะว่าแรงงานต่างด้าวมันจะต้องต้องปริมาณจะเพิ่มขึ้นอ่ะฉะนั้นก็อยากให้มีผู้ให้บริการเนี่ยมากมากกว่านี้เพื่อให้มันเกิดความสะดวกโรงพยาบาลเองก็จะสะดวกในการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
อืม
ซึ่งโดยโดยหลักการเนี่ยสมมุติว่าถ้าผ่านคุณสมบัติเนี่ยก็คืออ่าสมมุติว่าผ่านสิบบริษัทก็หมายถึงสิบบริษัทนี้ก็ไปแข่งกันเองที่จะให้ให้ทางเอ่อแรงงานต่างด้าวมาซื้อเบี้ยเขาถูกไหมฮะ
ก็ไปขายออนไลน์ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับมันก็ไม่ได้บังคับขนาดนั้นใช่ไหมฮะก็คือเป็นตัวเลือกที่มาก
อืม
คือกรมแรงงานไม่ได้ซื้อนะครับแรงงานต่างด้าวจะเป็นคนซื้อประกันซึ่งก็แล้วแต่ว่าเขาก็จะพิจารณาว่าที่ไหน เขาได้ประโยชน์สูงสุดเขาก็คงจะไปซื้อที่นั่นถูกไหมครับ
อืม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 
อืม อืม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 
แต่ถ้าเกิดมาเหลือสองรายก็หมายความไม่มีตัวเลือกเท่าไหร่ใช่ไหมฮะมันก็
อ่าไม่มีทางเลือกเลย
อะไรอย่างนั้นมันก็ก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับตอนเนี้ยมันก็เลยเกิดปัญหาว่าเอา
อืม อืม
ที่ซื้อไปแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยมีข่าวอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็ เพิ่งมาตามเหมือนกันว่าเราเราก็ไม่เคย
อืม
ไม่เคยตามเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเดิมมันโอเพนมากใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ดูดูแล้วมันก็อาจจะ
อืมอืม
ก็ก็เข้าใจกระทรวงแรงงานนะครับว่าก็คงกังวลเรื่องฐานะ ของบริษัทประกันภัยแต่ว่า อย่างไปดูสิบเจ็ดบริษัทเนี่ยมันก็มีทั้งบริษัทขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่คละกันไปคือถ้าจะคัดเลือกเนี่ยผมว่า
อืม
มันก็ ก็ควรจะทำเนาะแต่ว่าอาจจะต้องเปิดให้มันกว้างกว่านี้หรือว่าทำความเข้าใจกับระบบธุรกิจประกันภัยให้มากกว่านี้ว่าการวัดฐานะความแข็งแรงอย่างเงี้ยมันไม่ได้วัด แค่นี้
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ลองถามคปภดูก็ได้ใช่ไหมครับอย่างเรตติ้งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ตามเกณฑ์นี้
อืม
ตรงๆเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อืม
อืมแต่แต่ก็เหมือนทางเอ่อคปภเขาก็เขาก็บอกว่ามันเขาก็ให้ข้อมูลไปแต่ไอ้เรื่องการพิจารณามันเป็นเรื่องของ ทางเอ่อกรมการจัดหางานใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็คงเราก็คงเข้าไปบังคับมันไม่ได้อะ คือเขาโอเพนให้บริษัทไหน
อืม
เข้าไปเปิดรับประกันภัย ก็คงเป็นไปตามนั้นคปภก็คง ให้ความเห็นว่าถ้า กรมการจัดหางานมาบอกว่าบริษัทไหนมั่นคงมั่งมีเกณฑ์อะไรคปภก็อาจจะให้คำปรึกษาได้แต่การตัดสินใจก็คงอยู่ที่กรมการ จัดหางานนะครับที่เขาจะทำเพราะเขาเป็นเจ้าของเรื่องนะครับ
อืม อืม
อืมอืม
เอ๊ะโดยปกตินี่เบี้ยมันแพงไหมฮะ
เออ
ไม่ไม่แพงครับเท่าที่ฟังก็รู้สึกจะประมาณพันบาทเองมั้งก็ถูกมากเพราะว่าปริมาณมันเยอะและส่วนใหญ่แรงงานต่างด้าวนี่ก็จะเข้า
อ่า
อยู่ตามต่างจังหวัดบ้างอยู่ตามไอ้นั่นบ้างเข้าโรงพยาบาลรัฐอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าไม่มีหลักประกันถูกไหมครับ
อ๋อ อืมแต่ไม่ได้บังคับถูกไหมฮะ
ไป บังคับต้องคุณต้องมีต้องมีประกันหรือว่าต้องมีคอนแทคอะไรกับสถานพยาบาลของรัฐอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนะ
อ๋อ
คือต้องมีต้องมี
ไม่เพราะฉะนั้นไอ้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 ข้อสรุปตรงนี้มันต้องได้ก่อนที่จะมีกระบวนการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวรอบใหม่ใน
ถูก ก็ควรจะอย่างนั้นเพราะว่าใช่ครับเพราะว่ากุมภาพันธ์เนี่ยรู้สึกจะเริ่ม
กุมภาพันธ์ปีหน้าสิใช่ไหมคุณอานนท์
รัฐเริ่มจะโอเพนให้ขึ้นทะเบียนน่าจะมีปริมาณแรงงานต่างด้าวเข้าสู่ระบบมากขึ้น
โอ้
ใช่ไหมครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มันคงไม่ถึงไอ้สี่ห้าพันล้านหรอกเท่าที่ดูเนี่ย
โอ้โห
ใช่ไหมครับแต่ในอนาคตเนี่ยมันก็ ก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ
อืมอืมมันต้องดูที่ยอดเออขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวด้วยว่าเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าโดยปกติเวลาทำงานใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ ทางรัฐเองอ่ะคปภเองอ่ะแม้ว่าไม่ได้มีหน้าที่เดียวเกี่ยวข้องโดยตรงแต่ว่าก็จะต้องดูแลเหมือนกันว่าเบี้ยมันจะต้องเป็นธรรม
อืม
อืม
ถูกไหมครับเบี้ยมันจะต้องเป็นธรรมก็คือไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่ถูกจนบริษัทประกันภัยขาดทุนอันนี้ก็เพื่อส่งเสริมนโยบายรัฐด้วยฉะนั้นมันต้องมีการเก็บสถิติตัวเลขอะไรที่เป็นระบบพอสมควรเพื่อจะปรับเบี้ยในอนาคตถูกไหมครับว่าว่ามันไม่ใช่ว่าปีนี้เบี้ยขนาดนี้
อืม
แล้วก็มีเคลมเข้ามาขนาดนี้มันจะคงตัวงั้นมันก็จะมีการ ปรับปรุงตลอดเวลาอย่างเหมือนพรบ รถยนต์นึกออกไหมครับสมัยใหม่ๆเบี้ย
อ่ะ
พันสองร้อย บาทคุ้มครอง ห้าหมื่น เอง พอมันมีการเก็บตัวเลขเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยจาก พันสองร้อย ลดมาเหลือหกร้อยความคุ้มครองจากห้าหมื่น
อืม
มันเพิ่มเป็น ห้าแสน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับคือมันมีมันมีมันมีการกระบวนการติดตามได้
อืม
งั้นโดยโดยปกติเวลาระบบงานใหญ่ๆที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะผ่านสมาคมเนาะสมัยก่อนเนี่ยอย่างประกันข้าวนาปีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้สมาคมเข้าไปเป็นตัวกลางในการคัดเลือกสมาชิก ที่มีฐานะมั่นคง
อืมทำไมเขาไม่เลือกวิธีนั้นล่ะ
ก็ก็อันนี้ก็ไม่ทราบนี่ก็คือก็เปิดโอเพนเสรีมาตั้งแต่แต่ต้นให้คนเข้าไปขึ้นทะเบียนแต่นี่เวลาจะคัดเลือกอย่างเงี้ยเกณฑ์ก็อาจจะไม่ ไม่ตรง จุดนักเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าสมาคมเราเวลาเราเข้าไป เป็นตัวการในการระบมสมาชิกมารับประกันภัยให้ภาครัฐอย่างเงี้ยเราก็จะมีเกณฑ์การคัดเลือกที่มันอาจจะ
ครับ
เข้าใจธุรกิจดีกว่าและกันคนตั้งเกณฑ์ เราก็จะได้บริษัทที่มั่นคงเพราะว่าสมาคมก็คงต้องต้องต้องรักษา
อืม
หน้าในการที่จะต้องหาเฉพาะบริษัทที่มีความมั่นคงแข็งแรงจริงๆให้เหมาะกับงานไม่ใช่บริษัทที่เราไม่เลือกมาไม่แข็งแรงนะครับพี่เนี่ยบอกว่าอาจจะไม่ถนัดในเรื่องงานอย่างนี้หรือว่าไม่มีฐานะพอที่จะรับงานโวลุ่มใหญ่ๆได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
งั้นเกณฑ์การคัดเลือกอย่างเงี้ยอาจจะ มาจากคนที่อาจจะไม่เข้าใจธุรกิจจริงๆมันก็เลยเป็นเป็นปัญหาขึ้นแต่ก็เห็นด้วยว่าจะต้องคัดเลือกบริษัทที่ที่ที่เหมาะ
อืม
กับงานของเขาใช่ไหมครับเพราะไซส์งานมันค่อนข้างใหญ่
ครับแต่อันนี้เขาปิดแล้วสิเขาให้ยื่นสิบเอ็ดถึงสิบเก้าพฤศจิกา
อืมอะไรเงี้ย
ก็บริษัทประกันเอ่อเขาก็อาจจะยื่นไปแต่ว่าพอมีเอสเปคที่กำหนดแบบนี้เขาก็กลัวกันว่าเขาก็จะตก
มันก็
อืม
คุณสมบัติมันก็จะเหลือไม่กี่ราย
ก็ก็คงตกนะครับเพราะว่าเกณฑ์เกณฑ์มันชัดเจนแล้วใช่ไหมครับนอกจากกรมการ
อืม
จัดหางานจะประกาศหลักเกณฑ์ใหม่แล้วก็ไอ้นั่นใหม่เพราะมันยังพอมีเวลา
อืม
คือมันต้องต้องไปแก้ก็
โอ้แต่ถ้าถ้าประกาศหลักเกณฑ์ใหม่อะไรใหม่มันต้องไปไปเข้าครมหรือเปล่าเพราะมัน กรมการจัดหางานเขาบอกว่าให้เขาปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรี
ก็ใช่เพราะว่าเพราะว่า ก็ใช่เพราะว่าครม.ก็คงไม่ได้เป็นคนตั้งเกณฑ์หรอกครับเพียงแต่ว่ากรมการจัดหางานก็เป็นคนตั้งเกณฑ์ให้ครม.รับทราบและก็อนุมัติตาม
อืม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 
ตามที่กฎหมายกำหนดใช่ไหมฮะมันก็อาจจะไม่ทันแล้วล่ะเพียงแต่บอกว่าถ้ามันมีเรื่องร้องเรียนอย่างนี้ ทางรัฐจะพิจารณายังไงใช่ไหมครับก็จะเดินต่อก็คงเป็นสิทธิ์ ใช่ไหมครับหรือว่าจะกลับมาทบทวนใหม่ก็เพื่อป้องกันข้อ กล่าวหาอะไรต่างๆก็ก็คงยังทำทันอยู่